สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ข้างในจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ปลากระมัง โบดูปลากระมังดิ สรุปใช่ปลาไหม
มันคือปลาที่เอาไว้ใส่ของอะปลากระมัง
<laughs>
ปลากระดำปลากระดำ
หัวเหม็น
ปากกาดำ
เพราะว่า เอาแล้วหัวเหม็นนะ
เนี่ยหัวเหม็นเขาบอกต้องปากกาดำ ปากกาดำ
อ๋อปากกาดำแล้วปากกาแดง
ไม่รู้
<laughs> หัวเหม็นแสดงว่าไม่สระผม
แล้วนี่อะไรอ่ะ
ปลากราย
มีอาหาร
ที่ทำทอดมันเนี่ย
ทอดมันตั้งเมีย กดเหลือง
อุ้ยนี่อะไรนี่อะไรปลากดเหลืองโอ้น้องกำลังอยู่นี่ไง
ปรากฏว่าเหลือง
ปรากฏว่าเหลือง ไหนกุ้งกุ้ง เหมือนข้างนอกไหมอะ
เหมือนที่เรากินกัน
จริงปะ
จริง มันมีเตาเหรอมะ
นั่นน่ะเหรอ
มันต้องเป็นทุก
เตา
มันทุกกระจกแล้ว
กูตกใจแล้วเนี่ย
Oh my gosh แต่ตอนนี้เขาปิดไฟแล้ว
<laughs> เขาปิดแล้ว
ไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะตีตั๋วขึ้นรถไฟชมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ราคาก็จะอยู่ที่เด็ก 10 บาท และผู้ใหญ่ 30 บาทครับ
ส่วนทางด้านขวามือของเรานะคะเห็นเป็นรางรถไฟต้นทางมาจากกรุงเทพปลายทางคือจังหวัดหนองคายซึ่งหลังจากตรงนี้ไปรถไฟจะไม่ได้วิ่งอยู่บนรางรถไฟแต่รถไฟจะไปวิ่งอยู่บนตอม่อที่สูงและที่เมื่อช่วงน้ำเต็มอ่างแล้วก็จะดูเหมือนรถไฟลอยน้ำครับ ส่วนทางด้านขวามือของเรานะคะเห็นเป็นช่องๆคืออาคารระบายน้ำล้นซึ่งอาคารระบายน้ำล้นแห่งนี้นะคะสามารถระบายน้ำได้ 3,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเก็บน้ำสูงสุด 960 ล้านลูกบาศก์เมตรครับเป็นอาคารแห่งแรกของตัวเขื่อนครับเมื่อสันเขื่อนลงแรงนะครับกรุณาระวังสัมภาระของท่านตกหล่นด้วยนะครับ หากทุกท่านลองสังเกตดูดีๆนะคะจะพบว่าหินทั้งสองข้างทางของทุกท่านจะวางไว้เหมือนกันหินทางด้านขวามือของทุกท่านนะคะหินเรียงซึ่งใช้ระยะเวลาในการเรียงนะครับ1-2 ปีส่วนทางด้านขวามือของทุกท่านนะคะคือโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำซึ่งโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำแห่งนี้นะคะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ 6.7 เมกะวัตต์ครับ
เฮ้ยมาดูวัววิ่งดิวัววิ่งแล้ววัววิ่ง
มันสาดมาจากทางพี่โอ๋อ่ะ
เปียกเข้าป่าแล้ววัวเปียกเข้าป่า
แม่ขยับไปไหน มันวิ่งกันแล้วบอกให้แม่ขยับไปมึงดูแม่ดิ
โดน
เอาสบู่ไหม
เอาสบู่อะ
ว่าล้างหน้าได้นะ
มันจะสนุกมากนะแต่ว่าข้างหน้าไปแล้วไม่แล้วมันมาแบบฝนตก เอาบรรยากาศเมื่อกี้กลับมา
เดี๋ยวนะบอกแล้วกรมอุตุบอกข้างหน้ามีแดด
เอา
เออดูดิต้องดูข้างหลังดิเราดูข้างหลังเห็นไหม
มรสุมจัดอะ
ข้างหลังว่ามัน
ข้างหน้า
สุดแรง
นี่อะไรมาข้างหน้าเกิดอะไรขึ้น
คนข้างหน้างงนะ เดี๋ยวอ่า คันที่ไปไม่รู้ชะตากรรม
โดนหมด
หลังจากที่เราลงรถไฟแล้ว ผมก็จะพาทุกคนไปชมพิพิธภัณฑ์ต่อเลยนะครับ
นี่นะครับผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสัก จริงๆเราไปที่แสดงพันธุ์สัตว์น้ำมาแล้ว ตอนนี้เราก็เลยมาที่นี่ต่อ ที่นี่นะผมเปิด 8:30 ถึง 4:30 ปิดวันจันทร์กับอังคารนะครับผม ซึ่งวันนี้เรา กำลังจะเข้าไปแล้วนะซึ่งดูพิเศษมากเลย เย็นมาก เย็นจริงๆครับเนี่ย เย็นมากเลย แต่ว่าเมื่อกี้ เราจะมา เอาที่ภูมิประเทศก่อนเลย
แม่น้ำป่าสักมีต้นน้ำอยู่บริเวณเทือกเขาสูงในจังหวัดเลย ไหลจากทิศเหนือลงสู่ทิศใต้ผ่านจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดลพบุรี จังหวัดสระบุรี และไหลรวมกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โอ้ ทางเข้า ว้าว
โห
เราจะเจอคนป่าไหมนะ
อ๋อ นี่
ไม่น่าใช่
เย็นอะ
แล้วน่าจะเท้ากระจก
อันนี้ที่เขาเจอ มีเครื่องมือ อันนี้ลุ่มน้ำป่าสักนะ นี่คือที่เขาเจอ
คือ มันอันนี้คือมันร้าวหรือว่ามัน
เอ้ย ที่เขาเจอมันคือแบบนี้
ของเก่าเลยลูก
นะ
อันนี้คือของเก่าเลยใช่ไหม
ของเก่าที่เขาเจอ
แท้เลยอ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน วู้